สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะ littleneko วันนี้เราอยู่ในเกม bombcrypto นะ โอเค วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ผ่านด่าน เจ็ดขีดห้า กันนะครับ โอเค เดี๋ยวขอขยายจอหน่อยนึงนะ เออจะได้ชัดๆหน่อย อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกัน โอเค มา จะขออนุญาตใช้ตัวสีแดงๆนะ เพราะว่า จะได้ผ่านไวๆหน่อย <laughs> มันจะได้ยิงแรงหน่อย ก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือควรจะมีทะลุกำแพง อย่างแรงเลยนะครับ ด่านนี้ เพราะว่าเราจะได้ไปหลบในกำแพงได้นะ เพราะว่าบอสจะมี skill พิเศษก็คือวางกับดักไฟไฟนะครับ อยู่ๆก็วางอะไรอย่างนั้นนะโอเคไปครับ อ่ะ ประมาณนี้ โอเค นี่ผมก็กลัวนะเนี่ย เนี่ยเห็นปะอยู่ๆก็วางกับดักเพลิงเฉยเลย อืมเนี่ยแหละเนี่ยแล้วก็มีวางระเบิดลงมาจากตรงนี้ อะไรเงี้ยผมก็เลยอยากจะบอกว่าพยายามอยู่ช่องสุดท้ายไว้นะเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน เออ จะไปยังไงวะเนี่ย ชนเลย อุ๊ย วางยัง วางสิกับดักเพลิงอ่ะ ไม่วาง ไม่วางกับดักไฟ แต่วิ่งเร็วขึ้นเฉยเลย อุ้ย ไม่โดนไฟ เกือบไป โอเค น่าจะจบแล้วมั้งเนี่ย อุ๊ยตายฮะดันไปวางในที่ที่ไม่ควรวาง ไม่ระเบิดสักลูกเขา โอเคมา จบสิ ไม่ยอมจบเอาเวรละโดนไฟอีก ไม่ใช่ไม่ใช่โดนไฟ ลงมาหน่อยดิ ไปไม่ได้ โอเค อ่ะมาจบสิจบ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 โอเคจบแล้ว แล้วยังไงเนี่ยเต็มไปหมด <laughs> เอาไงดีวะเนี่ย เออ ประมาณนี้แล้วกัน ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เยอะซะเหลือเกิน เยอะมาก อืม ตรงนี้ผมจะบอกว่าควรจะเล่นให้ระวังเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆใช้ตัวที่ ไฟกว้างก็วางระเบิดระวังระวังหน่อยนะเพราะผมตายกับระเบิดหลายทีแล้วตอนตอนเคลียร์มอนนี่แหละ ไม่รู้เป็นไรพลาดบ่อยเหลือเกิน อืม นี่ก็ทำไมอึดจังวะปกติมันอึดเบอร์นี้เลยเหรอ โอ้ อึดจริงๆนะเนี่ย อืม โอเค ใกล้เคียงความ อุ้ย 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 เดี๋ยว ลืมไปจะโดนระเบิดตัวเอง โอเค ค่อนข้าง ค่อนข้างดีขึ้นหน่อยนะ เออ นะ เริ่มเห็นอนาคตของชาติ ไอ้นี่เลี้ยวลงเฉยเลย โอเค มา เหลือน้อยหนึ่งละ เหลือหน่อยเดียว เอ้า แม่ง <laughs> เลี้ยวหนีเฉย เหมือนจะหนีไกลไปหน่อยนะ <laughs> กลัว กลัว กลัวระเบิดตัวเอง ระเบิดตัวเองยาว วางเองก็เสียวเองนะเนี่ย อืม ทำไมไม่ตายสักทีเนาะ ข้างหน้า โอเค มา โอ้โห โอเค ดีนะ ฟางพลาดโดนประตูครั้งเดียว โดนเยอะกว่านี้นี่ เสียวเยอะ อ่า ยัง ยัง เหลืออีกตัวหนึ่ง โอเค จบแล้ว ไป นะครับ ถามว่ายากไหม มันยากนะ ยากตรงที่ว่าสุ่มไฟอ่ะ เออ ถ้าเราไม่หลบในกำแพงเนี่ย โอกาสชนะก็น้อยลงนะ อยู่ๆ คือดวงซวยอ่ะ แล้วพยายามอยู่ช่องข้างล่างว่ามันตกลงมา บางทีมันจะมาไม่ถึงเนาะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่ก็ฝากกดติดตามกัน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ